สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by วินวินพูนะครับวันนี้นะครับพบกันนะครับในเรื่องราวของ pH นะครับและ ORP Controller นะครับ PH/ORP Controller นะครับสำหรับงานสระว่ายน้ำนะครับหรืองาน Water Treatment นะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ เป็นระบบนะครับวัดนะครับค่า pH และก็ควบคุมค่า pH อัตโนมัติ แล้วก็วัดและควบคุมค่า ORP อัตโนมัติ ถ้าเราเห็นนะครับตัวชุด control แบบนี้เมื่อก่อนนะครับการเข้าถึงนะครับก็จะค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากราคานั้นสูงมากเหลือเกินนะครับถ้าเราเห็นชุดนะครับที่สามารถวัดทั้งสองค่าได้แบบนี้ ราคาของเขาก็ประมาณ 3-4 หมื่นขึ้นไปนะครับเป็นอย่างต่ำแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อวันนี้นะครับผมปรีชาและทีมงานวินวินพูนะครับ ค้นคว้านะครับเครื่องมือนะครับที่นะครับคุณภาพดีแต่ว่าราคานั้น สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับถูกมากนะครับจริงๆนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับแล้วก็ได้นำเข้ามานะครับ เป็นรายแรกนะครับที่จะ นำเครื่องคุณภาพดีราคาถูกแบบนี้นะครับเข้ามาให้พวกเราได้ชื่นชมกัน นะครับถูกแบบนี้ใช้งานได้ดีไหมคุณปรีชานะครับตัวนี้การันตีโดยผมปรีชานะครับว่าใช้งานได้ดีนะครับเรามาดูการทำงานของเขานะครับไม่ต้องโม้กันเยอะนะ หน้าตาแบบนี้นะครับ PH ORP Controller โมเดล PH 803 นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ ก็จะมี นะครับสำหรับตัวนี้นะครับด้านบนนี้นะ จะเป็น ปุ่มสำหรับการสอบเทียบ calibrate pH 7 pH 4นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มนะครับข้างล่างนี้จะเป็นการตั้ง set point นะครับ set point หรือค่าที่เราต้องการนั่นเองนะครับอันนี้เป็นของ ORP นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ pH นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราจะ test นะครับหรือใช้งานนะครับก็เปิดมา ที่ test นะครับถ้าเราจะ ตั้งค่า set point ก็ตั้งไปที่ set นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นค่า pH ว่าเราจะ ตั้ง high หรือตั้ง low นะครับ ก็คือถ้าตั้ง high ก็คือค่าเกินนะครับก็จะสั่งให้นะครับ dosing pump ทำงานถ้าตั้ง low ก็คือต่ำกว่าค่า set point แล้วสั่งให้ทำงานนะส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่ม alarm นะครับเมื่อ contact relay นะครับถึง นะครับตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคเรามาดูกันเปิดเครื่องรันดูกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอดนะครับเอาพุทออกก่อน หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวนี้ มันเป็นตัววัดค่า pH แล้วก็วัดค่า ORP แล้วก็ control ด้วยนะครับบรรทัดบนจะอ่านเป็นค่า pH นะครับบรรทัดล่างอ่านเป็นค่า ORP โอเคเรามาดูก่อนอื่นเลย มาดูวิธีการ calibrate ก่อนนะครับ calibrate ค่า pH มาตรฐานนะครับ instrument นะครับสำหรับค่า pH ก็คือมีการเซตนะครับ zero slope นะครับ calibrate 2นะครับ solution pH 7 กับ 4 มีมาด้วยเลยในชุดนี้ pH 7 นะครับให้มาด้วยเลยก็จะเป็น pH 6.864 ส่วน pH 4 ก็จะเป็น 4.003 นะครับเวลา calibrate ก็ calibrate ที่ 4 ได้เลยนะครับโอเค นี่คือมีมาด้วยนะ แน่นอนครับ การ calibrate ก็คือการสอบเทียบนั่นเองก็คือเป็นการทำให้ตรงนะครับ โปรบที่มีมาให้ด้วยนะครับ2ตัวนะครับ อันนี้เป็น pH probe ก็จะเขียนนะครับว่า pH electrode นะครับ pH electrode ก็คือหัววัดค่า pH นั่นเองนะครับเราจะทำการ calibrate นะครับก็ โอเค จุ่มไปที่นะครับน้ำยาตัวนี้ calibrate ที่ pH 7 ก่อนนะครับอันนี้ผมเทน้ำยาใส่ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค พอใส่ค่าเข้าไปมันก็จะต้องนะครับอ่านที่หน้าจอให้ได้ 6.86 นะครับตาม solution โอเค พี่ตั้งไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ค่านะครับอ่านอยู่ที่ 7.16 นะครับแต่ว่าน้ำยาของเรานั้นก็คือ 6.86 นะครับยังไม่ตรงนะครับ เราก็ ปรับค่า pH นะครับ ปรับค่า pH มาอยู่ที่ 6.86 โอเค 6.86 6.85 นะครับโดยประมาณนะครับนี่คือการสอบเทียบโอเค เขาบอกให้ทำ2 solution นะครับถึงจะมาตรฐานนะครับเราก็ถอดออกนะครับนี่คือการ calibrate โอเคไปจุ่มที่อีกน้ำยาหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนน้ำยาก็นะครับซับด้วยกระดาษทิชชู่นะครับโอเค โอเคถัดไปก็จะเป็นน้ำยานะครับ C นะครับ PHC อ่าน PHC นะครับ ตอนนี้อ่านอยู่ 3.95 3.96 ก็ปรับไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ 4.00 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยกออกจาก solution นะครับ โอเค นี่เป็นการ calibrate สอบเทียบนะครับให้ตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนค่า pH ส่วนค่า ORP นะครับผมไม่มีการ นะครับ calibrate นะครับ โอเค การ calibrate เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับค่า pH โอเคต่อไปเรามาดูวิธีการปรับเซตค่า set point นะครับค่า set point ของ pH นะครับปกติถ้าเป็นงานสระว่ายน้ำของเรานะครับ โอเคอย่าลืมโยกนะครับ ตัวเซตนะครับ เวลาตั้งค่า set point ก็ปรับโยกไปที่เซตนะ โอเค ตอนนี้นะครับค่า pH สำหรับงานสระว่ายน้ำเราอยากได้นะครับก็ประมาณสัก 7.2 ถึง 7.6 นะครับผมจะตั้งอยู่ที่ 7.2 นะครับ โอเค 7.21 โอเคประมาณนี้นะ 7.2 แล้วกันนะครับบวกลบนิดหน่อย นะครับนี่คือการตั้งค่า set point ของค่า pH นะครับถ้า ค่า pH นะครับถ้าเราตั้งนะครับถ้าเราตั้ง high นะครับถ้าเราตั้ง high ก็คือค่า pH เกินนะครับสมมติผมตั้ง high นะค่า pH เกิน 7.2 นะครับ ก็จะนะครับสั่ง output ให้ทำงานลองเปิดมาดูซิว่าตอนนี้อ่านเกิน 7.2 ไหม ตัวนี้นะครับ 7.14 นะครับยังไม่เกินนะครับก็ยังไม่สั่งนะครับให้ ตัว output ทำงานนะครับถ้าผมลองตั้งนะครับเอาใหม่ลองตั้งอยู่ที่ นะ 7.00ผมจะตั้ง 7.00 ดูนะ 7.02 ก็ได้นะครับ โอเค ลอง เปิดมาที่ test ดูซิ test ตัวนี้อยู่7เดี๋ยวนะ ผมลองตั้ง set point ใหม่นะครับตั้ง set point สักประมาณ โอเค ลองตั้ง set point 6แล้วกันถ้าเกิน6ไปนะครับถ้าค่าที่อ่านได้จริงนะครับเกิน6นะครับถ้าเราตั้ง high ก็จะสั่ง output ให้ทำงานเดี๋ยวลองดูนะ โอเคอันนี้ 6.84 6.85 ถูกต้องไหมครับก็จะสั่งให้นะครับ alarm pH ตัวนี้ทำงานนะครับตัวนี้มันก็จะมีนะครับที่มีมาด้วยเลยนะครับนี่คือความพิเศษของเขานะครับโอเคมี output นะครับตัวนี้นะครับถ้า alarm relay ตัวนี้ทำงานนะครับ pH ตัวนี้ตัวนี้ก็จะติดด้วยใช่ไหมครับก็หมายความว่ามีการจ่ายไฟนะครับให้นะครับปรับค่า pH นะครับ ถ้าเราตั้ง high แบบนี้นะครับตั้ง high แบบนี้ก็ส่วนมากก็คือจะใช้งานกับระบบเกลือนะครับก็คือค่า pH เกินนะครับกว่าค่า set point นะครับเกิน 7.2 ไปก็ให้เติมนะครับกรดเข้าไปนะครับผมยกตัวอย่างนะครับโอเค ตัว pH นะครับไป control นะครับสูบนะครับ pH regulator ก็ เสียบปั๊มนะครับ dosing ปั๊มเข้าไปนะครับที่ช่อง pH เลยนะ โอเคนะครับก็ปั๊มก็จะทำงานนะครับตัวนี้คือกรณีที่ค่าเกินนะครับ มาตรฐานนะครับเมื่อสักครู่นะครับที่เราตั้งไว้นะครับโอเค อันนี้คือกรณี high นะครับยกตัวอย่างนะครับโอเค ยกตัวอย่างให้ดู นะแล้วถ้า low ล่ะ low ก็เหมือนกันนะครับ ก็ปรับไป pH low นะครับ โอเคเรา ลองตั้งค่า set point ใหม่ นะครับไปที่ set โอเค สมมติว่าเราตั้งค่า pH set point ไว้อยู่ที่ สัก โอเคสัก 7.5 แล้วกันนะ 7.5 ถ้าเราโยกมาที่ low นะก็คือค่าต่ำกว่าเมื่อไหร่ก็จะสั่งงานเดี๋ยวลอง test ดูโอเคปึ๊บ โอเค ตัวนี้นะครับ pH alarm ติดนะครับไฟที่ตรงนี้ติดนะครับก็คือถ้ากรณีเราตั้ง low นะครับก็คือเป็นสระคลอรีนนะครับสระที่ใช้คลอรีน 90% นั่นเองนะครับค่า pH ในสระเป็นกรดนะครับก็ นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับที่เราตั้งไว้ ก็ให้ feed นะครับเคมีที่เป็นด่างเข้าไปนะครับถ้าเราเสียบปลั๊กนะครับปั๊ม dosing เข้าไปปุ๊บก็จะทำงานเลยนะครับนี่คือการตั้งค่า pH นะครับ High หรือ Low นะครับแล้วแต่นะครับระบบสระของเรานะครับโอ้สุดยอดมากนะครับเครื่องราคาประหยัดแบบนี้นะครับสามารถ control ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งล่ะคุณพิชานะครับอีกอย่างหนึ่งเรามาดูกันนะครับก็คือค่า ORP นั่นเองนะครับเราจะปรับเซตค่า ORP นะครับให้ control อัตโนมัติโอเค ORP นะครับตัวนี้ maximum สุดเลยนะครับ อ่านอยู่ 5 จุดนะครับ2526นะครับ โอเค อันนี้ก็คือปรับลดลงได้นะครับแต่ว่าโอเคเบื้องต้นผมจะปรับให้อยู่ที่ maximum สุดนะครับ 5.2627 นะครับ ก็คือนะครับเมื่อไหร่นะครับที่ค่าที่อ่านได้จริงนะครับต่ำกว่านี้นะครับก็จะสั่งให้เติมคลอรีนนะครับ ถ้าเป็น เราจะเอาไป control เครื่องเกลือก็ได้หรือจะเอาไป control ระบบนะครับที่ ฆ่าเชื้อโรคนะครับช่วยกับคลอรีนก็ได้นะครับอย่างเช่นนะครับ UV นะครับหรือโอโซนก็แล้วแต่นะครับสามารถนะครับต่อพ่วง output ที่ตำแหน่ง ORP นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้นะครับเราตั้งอยู่ที่525นะครับหน่วยนะครับ ORP ก็คือเป็นมิลลิโวลต์นะครับเมื่อไหร่ที่ค่าต่ำกว่านะครับก็หมายความว่าค่าคลอรีนในสระว่ายน้ำต่ำนะครับก็จะจ่ายเข้าไปในระบบนะครับก็มาดูนะครับ test กันเลยนะโอเคอ่านได้จริงตอนนี้นะครับน้ำใน solution นี้นะครับ233มิลลิโวลต์นะครับ มันต่ำกว่า525เมื่อสักครู่นะครับ alarm relay ORP ตัวนี้ก็ติดนะครับตัวนี้นะครับก็จะต้องติดด้วยนะฮะ ORP ตรงนี้ติดนะครับไฟก็จะจ่ายที่ปลั๊กตรงนี้ด้วยนะครับโอเคถ้าเรา ใช้ระบบเกลืออยู่นะครับคลอรีนไม่พอนะครับเราจะต่อฟังก์ชันนี้ช่วยนะครับสูบคลอรีนน้ำเข้าไปได้ ปั๊มนะครับสูบคลอรีนเข้าไปช่วยก็จะทำงานได้ทันทีหรือ จะไปจ่ายให้เครื่องโอโซนนะครับไฟ power ก็ไปจ่ายให้ด้วยหรือจะไปจ่ายให้ UV Gen นะครับหรือระบบอะไรก็แล้วแต่ก็จะทำงานนะครับโอ้มัน สุดยอดมากนะครับโอเคนะครับ สิ่งที่มีมาด้วยเลยในชุดนี้นะครับ PH ORP Controller นะครับก็จะมีนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะ มีตัว โอเค control ตัวนี้นะครับมาด้วยกันนะ โอเค ปลั๊กตัวนี้นะครับเป็น Universal นะครับสามารถใช้ได้นะครับหลายมาตรฐานทั้งปลั๊กแบบมาตรฐานอเมริกันนะครับยุโรปออสเตรเลียนะครับมาตรฐานของบ้านเราสามารถเสียบได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเค อิเล็กโทรดนะครับมีมาด้วยกันเลยทั้ง2ชุดนะครับทั้ง PH และก็ ORP นะครับโอเค เป็น BNC นะครับแบบนี้นะครับ ตัว connector นะครับ โอเค pH Buffer Solution นะครับมีมาด้วย2ขวดนะครับพร้อมกับ คู่มือนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ มีอุปกรณ์ Accessory นะครับเล็กน้อยนะครับมาเพิ่มเติมนะครับในราคาที่พิเศษสุดกว่าใครแน่นอนนะครับในวงการนี้นะครับ ราคานะครับ เราตั้งไว้อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับทั้งเซ็ตนะครับยังไม่รวม dosing pump นะครับก็มีตัว control นะครับมี output นะครับมี probe นะครับมี buffer solution นะครับตัวนี้นะครับราคาตั้งอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคานี้นะครับมี discount แน่นอนนะครับสำหรับกลุ่ม dealer นะครับที่ ได้ราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ราคาพิเศษกว่าใครนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อไปใช้งานเองตามบ้านเราก็มีราคาส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกันมากน้อยเท่าไหร่อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับที่ฝ่ายขายวินวินพู 025081326-7 เช่นเคยต่อฝ่ายขาย 102 ถึง 107 นะครับสำหรับผมปีชาวันนี้เรื่องราวดีๆ PH/ORP Controller นะครับใหม่ล่าสุดนะครับ ให้พวกเราทุกคนนะครับคนไทยได้เข้าถึงนะครับ อย่างง่ายดายนะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับตอนนี้นะครับ PH/ORP Controller นะครับ ที่วินวินพูนะครับสำหรับตอนนี้นะครับมีเท่านี้สวัสดีครับ